ไป เดี๋ยวเดี๋ยวฟังสิฟังเสียงนู่ด้วยมัน ลมบ่แห้งปล่อยมาอีกกันตามลมบ่แห้งปล่อยไง ระวังตีดปากกับคล้องนี่แหละ <laughs> ค่าสูบแต่ยา
ปุ๊ก็ไม่ถึงมันเหรอมัน
เดี๋ยว
มันผู้หน่อย
ย่านมันอยู่
แต่แม่นมาเอาท่านนี่เว้ยเลี้ยวเลย
ฟังมึงดู
ดังแห้งอยู่ดิอะไรกันอย่างนี้อะไรกันอย่างนี้
เอาไฟมันไปใส่ไอ้ ไอ้ต้น ไฟมันไปใส่
บ่ได้เปิด
ไฟตายเหรอ
มีไฟหอม
สู่ตัวพุ่นบ่ได้บ่ คือเสียงตัวนี้
ตัวนี้ที่มันดังแห้งเลย
บ่มันเปิ้นยาวกว่าเนาะปาดคืองามแต่ว่าเห็นบ่เห็นบ่เห็นว่าวะ
ทายว่าวอ่ะ
ไทยยังกับไทย
นี่ตัดกล่องต้นตัวเลย
จุฬาจุฬาลอยเท่าไหร่
ร้อยสองร้อย
ต่อจุฬาสองร้อย
สองร้อยดวงนี้ จุฬาสองร้อยขนาด
อันละ สองร้อยละสองร้อยที่ไหนครับ
ขนาดขนาด
มา
สองร้อยขนาด
สองร้อยเมตร
คือสองสอง สองสองเมตรบ่
ตะไล ตะไล
เอ้ยสองร้อยเซน
สองร้อย
สองร้อย
เออสองเมตรนั่นแหละ บ้าเอ้ยสองร้อยเมตรเหมือนกัน
สองร้อยเมตรกับจำปล่อยเสียกนี่แล้ว
โอ้คือจุกจ้ะ
ไปดีเดี๋ยว
ไกลแล้วดินี่ไกลดวงนั่นเลยดิ เห็นเนาะ
มันก่อใหญ่ก่อนเอาไปเลย
เงากว่าแล้ว
จนมากายละมั้ง
มาเลย
โอ้สนุกดังดีเว้ย
ลูกพี่ลูกพี่
ลูกพี่วะลูกพี่กับลูกน้องวะ
ลูกพี่
ลูกพี่ดากงาม แต่ตัวน่ะมันดาก แหลม
พ่อละไป
แล้วแต่ดิ
ปวดมือล่ะ
แล้วแต่มึงเดี๋ยว